สวัสดีครับ เอฟ ซี ไรอันการบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันต่อนะครับเออ มาแชร์ความสุขครับมาแชร์ความสุขนะครับเออ ก็วันนี้ก็จะบอก ชาว เอฟ ซี แม่แม่พ่อพ่อทั้งหลายนะครับเออ ว่าลุงเหล็กได้ไปดูคอนเสิร์ตเดอะไลอ้อนแล้วนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านหนึ่งนะครับเขา เอ่อซื้อ บัตร ให้ผมนะครับเอ่อก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แต่ เอ่อท่านไม่ประสงค์ออกนามนะครับว่าเป็นใครนะครับเขาอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ทำให้ความฝันของ ลุงเหล็กเป็นความจริงนะครับ ดีใจจนนอนไม่หลับเลยเมื่อคืน <laughs> เลยลองหัดขึ้นไลฟ์เมื่อคืนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ว่าจะลองหัดไลฟ์มั่งนะครับหัดไลฟ์สดมั่ง นะครับ เอาไว้พูดคุยกับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมถ้าได้ไปดู แล้วนะครับ คอนเสิร์ตเดอะไลอ้อนนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เอ่องานมันสนุกแค่ไหนมันยังไงหน้างานหลังงานเลิกงานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คนมีความสุขนะครับคนมีความสุขได้ไปดูลูกชายสมดังใจครับได้ไปดูลูกชายนะครับเออ หลานชายหลานชายนะครับ ก็ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะได้ไปดูนะครับเออไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ไปดู ก็แบบตอนที่ว่าไอ้อะไรนะคมชัดลึกอวอร์ดนั่นแหละนะครับคมชัดลึกอวอร์ดผมก็ไม่นึกว่าผมจะได้เข้าไปในงาน นะครับ ผมก็ไปดุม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 ของผม ไปก็ไปสอบถามพนักงานมั่งอะไรมั่งอันนี้ไปเจอพี่เขานะครับ พี่เขาได้บัตรสองใบนะครับเผอิญเราไปถามเอ่อ ตรงพอดีนะครับ ตรงพอดีพี่เขาก็เอ่อเอื้อเฟื้อให้บัตรเข้าไปดูข้างในได้ นะครับเอ่อคนละใบผมใบพี่เขาใบพี่เขามาคนเดียวแต่เขาได้สองใบนะครับ พี่ก็เป็นข้าราชการนะครับที่ไปดูคมชัดลึกกันนะครับเขาเป็นข้าราชการ ก็อันนี้ก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอ่อ ที่ท่านเอื้อเฟื้อก็แบบนี้แหละคอนเสิร์ตเดอะไลอ้อนนี่แหละ นะครับ ถ้าลำพังผมคนเดียวผมก็ไม่ไม่มีโอกาสพูดตามตรงผมก็ไม่มีโอกาสได้ไปดูนะครับผมก็ไม่มีโอกาสได้ไปดู ตอนนี้ก็ มีโอกาสแล้วนะครับ ท่านมอบบัตรมาให้หนึ่งใบให้ไปดู นะครับ สานฝันสานฝัน นะครับสานฝันให้เป็นจริงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่นึกไม่ฝันเลยไม่นึกไม่ฝันเลย ว่าจะได้ไปดูนะครับ ก็พี่ๆแม่ๆน้องๆทุกคนเขาก็เชียร์อยากจะให้ลุงเหล็กไปดู นะครับเอ่อถามกันอยู่เรื่อยเลยเออลุงเหล็กได้ไปดูเปล่าเออได้ซื้อตั๋วซื้อบัตรยังนะครับอืม ตอนนี้ก็คงรู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้างานนะครับแม่แม่พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปทักไปทายไปพูดไปคุยกันนะครับเออ แล้วเราก็มาแชร์ความสุขความสนุกสนาน แบ่งปันกันนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับเออ ที่เรามาได้ติดตามน้องไลอ้อนทุกคนเขาใจดีนะครับอย่างเงี้ยผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้ไปดูนะครับ ไม่ใฝ่ไม่ฝันว่าเออว่าจะมีคนที่เขา เอ่อรักไลอ้อนนะครับรักไลอ้อนเขาติดตามน้องไลอ้อนมาแล้วก็เขาก็อยากจะให้คนที่ว่ารักน้องไลอ้อนเหมือนกัน ได้ไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ของน้องเขาผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้ไปดูนะครับไม่คิดเลยว่าเออ นี่มันเป็นอะไรที่ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต พูดได้ง่ายที่ว่าที่เราไม่ได้รู้จักมักจีกันเลยนะครับก็ได้ หยิบยื่น น้ำใจมาให้นะครับนี่ เราไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันเลย นะครับ นี่คือความประทับใจของ เอฟ ซี น้องไลอันนะครับ เอฟ ซี น้องไลอันนะครับ เราถึงได้พูดคุยกันแบบเรื่องดีๆเรื่องสนุกสนานนะครับ เอ่อเฮฮาปาร์ตี้การสนุกสนาน นะครับ เดี๋ยวจะเก็บตกมาให้ดูนะครับเก็บตกมาเล่าสู่กันฟัง กับงานเดอะไลอันนะครับถ้าใครยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ ถ้าอยากไปดูก็ติดต่อไปทางเพจยุ้งข้าวได้นะครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ก็ลองโทรไปเช็คดูก่อนว่าเออยังมีบัตรมีตั๋วเหลืออยู่เปล่านะครับเออถ้ามีเหลือก็ติดต่อไปแล้วเวลาไปหน้างานแล้วเราไปเจอกันแล้วเราก็ทักทายกันนะครับเออ เดี๋ยวลุงเหล็กจะเข้าไปทักทายนะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็ มาแชร์ความสุขของลุงเหล็กนะครับแชร์ความสุขของลุงเหล็กที่ว่าได้ไปดู น้องไลอันสมดังใจนะครับ สมดังใจปรารถนาที่ว่าอยากจะได้ไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ของน้องสักครั้งหนึ่งนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีเขาก็หยิบยื่นมาให้นะครับหยิบยื่นมาให้ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ